มันค้ำบ่ได้เด้ เพราะว่านี่เด้ เพราะสายไฟมันลงนี่ เฮา ไฟมันมานะ ค้ำบ่ได้ ใครโดนบ่มานี่ตึม โอ้ย
แต่นี่รถเด็กน้อยมันพูดเลย
ฮะ
รถเด็กน้อยมันพูด
เขาว่าบ่
เออ รถเก๋งรถอะไรอยู่
บ่ มันแข่งว่านนี่บ่
ไฟขาดเครื่องตัวนี้ คนบ่ตาย
บ่ คันมันมาแฮง ลางคนมาฮอดมาจับปั๊บนี่เนาะ
สองเหตุการณ์แล้วเด้
บ่เห็นมีเลยเด้อยู่นี่
ไฟแล้วๆ
ถอดแต่หม้อออกซื่อ
ฮะ
เพราะว่าถอดแต่หม้อซื่อ ตัวนั้นมันบ่ได้ถอดจากกันนี่
โอ้ย แม่นแล้ว
บ่ได้แจ้งไฟฟ้า
แจ้งแล้ว กำลังมาว่าซั่น
มันชนกันเมื่อคืนนี่มัน
บ่ต้องไปเฮ็ด ไม่ต้อง มันดอก
เออ
เจ้าหลบเอาเอง แค่โลอันทั้งเสีย
โอ้ย ไอ้ตัวมันบ่หัวสุกเข้าไปหั่น ระวังนะครับ ระวังเด้อพี่น้องมาทางพี้ ตอนนี้มีไฟนะครับนี่